เรื่องที่สี่ หน้าที่มีต่อส่วนรวมมาก่อนประโยชน์สุขส่วนตัว พระราชาเนมิราชเป็นเจ้าเมืองมิถิลา แคว้นวิเทหะในสมัยโบราณ ทรงรักษาศีลและนิยมบริจาคทาน จึงได้สร้างโรงทานห้าแห่งคือที่ประตูเมืองทั้งสี่ด้าน และที่กลางเมืองหนึ่งแห่ง พระราชาเนมิราชยังทรงอบรมสั่งสอนให้พระญาติข้าราชการและประชาชนทำแต่ความดี คนเหล่านี้ตายไปก็ไปเกิดในสวรรค์กลายเป็นเทวดาและนางฟ้ามากมาย และพวกเขาเล่าเกี่ยวกับความดีของพระราชาเนมิราชให้พระอินทร์ฟัง พระอินทร์รู้สึกชื่นชมมาก จึงให้คนขับรถคือมาตุลีเทพลงไปรับพระราชาเนมิราชมาหาพระองค์บนสวรรค์ เมื่อมาตุลีเทพมารับพระราชาเนมิราชไปสวรรค์ พระราชาก็อยากจะไปชมเมืองนรก มาตุลีเทพก็พาขึ้นรถม้าวิเศษพาไปชมนรกขุมต่างๆ เมื่อพระราชาเนมิราชไปชมนรกที่น่าหวาดกลัวแล้วก็ตั้งใจว่าจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับนรกนี้ไปเล่าสั่งสอนให้ประชาชนของตนละเว้นความชั่ว ต่อมามาตุลีเทพก็พาพระราชาเนมิราชเที่ยวชมสวรรค์ต่างๆ แล้วก็เห็นปราสาทของเทวดาและนางฟ้าต่างๆที่สวยงามมากมาย และมาตุลีเทพก็ได้เล่าผลบุญและความดีต่างๆของเทวดาและนางฟ้าเหล่านั้นให้พระราชาเนมิราชฟัง ทำให้พระราชาเนมิราชตั้งใจว่าจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสวรรค์เหล่านี้ไปสอนให้ประชาชนของตนทำแต่ความดี เมื่อมาตุลีเทพขับรถพาพระราชาเนมิราชมาที่วังของพระอินทร์แล้ว พระอินทร์ก็เชิญให้พระราชาเนมิราชสนทนาธรรมกับเทวดาทั้งหลาย ซึ่งพระราชาเนมิราชเป็นคนดีและทำแต่ความดีทำให้เป็นที่ชื่นชมของเทวดาทั้งหลายมาก จนพระอินทร์เชิญให้พระราชาเนมิราชอยู่บนสวรรค์ต่อตลอดไปเพื่อเสวยความสุข แต่พระราชาเนมิราชก็ทรงปฏิเสธ เพราะว่าทรงห่วงใยครอบครัวและประชาชนผู้ยากจนของตนที่ยังอยู่บนโลกมนุษย์ และหน้าที่ของคนดีทุกคนนั้นต้องคำนึงถึงส่วนรวมมากกว่าประโยชน์สุขส่วนตัว ดังนั้นพระราชาเนมิราชจึงลาพระอินทร์กลับมาทำหน้าที่ของตนที่โลกมนุษย์ พระราชาเนมิราชได้ทำหน้าที่เป็นพระราชาปกครองแคว้นวิเทหะด้วยความดีและยุติธรรม พร้อมทั้งนำเรื่องนรกและสวรรค์ที่พระองค์ไปเยี่ยมชมแล้วมาเล่ามาสอนพระญาติข้าราชการและประชาชนให้ทำแต่ความดี จนถึงวัยชรา พระราชาเนมิราชก็มอบตำแหน่งพระราชาให้พระโอรส แล้วก็ไปบวชถือศีลจนสิ้นอายุขัยแล้ว พระองค์กับบริวารทั้งหลายก็ตายไปแล้วไปเกิดบนสวรรค์ชั้นต่างๆที่สูงขึ้นไปกว่าสวรรค์ของพระอินทร์ และมีความบันเทิงสุขยิ่งกว่าสวรรค์ของพระอินทร์ โดยเฉพาะพระราชาเนมิราชนั้นได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นพรหมโลกอันบริสุทธิ์ ซึ่งในชาติที่เกิดเป็นพระราชาเนมิราชนี้ พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญอธิษฐานบารมี